เสียไป
เบอร์ใดก็โทรมาหากูซัว
ทาง ใจเพมั่งไปทางเขาแล้วบอก
เฮ้ย วันทุกข้อมึงคนออกมาเด้อ
ใจต่อ
สายสนทนาเลย
ขอบอกกัน
เบอร์แรกโทรมาหากูขายบ่นะ
คันน้อง
กูว่าขาย
ไปอีหลี
เบอร์กูเบอร์0856733204กูไม่ขาย เพราะว่ากูไม่มี ที่ไร่ที่นาที่จะทำหน้าแดก กูไม่ได้มีโรงงานสีโรงงานยางพาราเหมือนกับคนปากใต้กูไม่ได้สนใจมึงหรอกไอ้ตัวเหี้ยญาติกูอยู่ที่
บ่ซอย
ปากใต้มีเยอะที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชไอ้ตัวเหี้ยไอ้พิรดาไอ้กิติชาปิยพรธานีเนียมหัวคุย อิปักคองธานีเนียมหัวคุย บักสอนทองธานีเนียมหัวคุย ไอ้ตัวเหี้ยกูไม่ขาย มึงจำไว้บักประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้ตัวเหี้ยแล้วมึงมาจริงไหมไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามาโรงงานสีดังยางพารากูบอกว่ากูไม่ขายไอ้ตัวเหี้ย
เจ็บดู